ก่อนหน้านี้ครับคุณทิมพิธาเนี่ยได้เคยพูดเกี่ยวกับเรื่องว่าสาเหตุของการโอนหุ้น ไอทีวี ไปให้ทายาทคนอื่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้นเนี่ย คุณทิมพิธาให้เหตุผลว่ามีหลายๆกระบวนการที่พยายามจะปลุกผี ไอทีวี ให้กลับมากลายเป็นสื่ออีกครั้งหนึ่งซึ่งก็น่าจะสอดคล้องกับหลักฐานที่วันนี้ทางข่าวสามมิติโดยคุณฐาปณีเอียศรีชัยเนี่ย ส่งเอกสารที่ไม่ตรงกับข้อเท็จจริงในการประชุมผ่านอิเล็กทรอนิกส์ในการประชุมผู้ถือหุ้น ไอทีวี ซึ่งในเอกสารกับตอนที่ประชุมผู้ถือหุ้นเนี่ย ไม่เหมือนกันนะครับ และนั่นเองสอดคล้องกับสิ่งที่คุณทิมพิธาเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่ามีกระบวนการจ้องที่จะทำลายคุณทิมพิธาโดยใช้เรื่องหุ้น ไอทีวี มาเป็นตัวตั้งต้นในการทำลาย สกัดไม่ให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของประเทศไทย โดยวันนี้ครับความจริงก็เปิดเผยขึ้น และแน่นอนครับว่าหลายๆคนก็พยายามจะเชื่อมโยง หลายๆฝ่ายว่าจริงๆแล้วกระบวนการที่ต้องการล้มคุณทิมพิธาเนี่ยมีใครอยู่บ้าง ซึ่งผมก็ไม่กล้าที่จะพูดนะครับก็เดี๋ยวจะโดนฟ้องกับเขาไปอีกแต่สามารถหาอ่านได้ที่ แฮชแท็ก ใน Twitter ครับ